ไปถ่ายข้างหน้าครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห เห็นแล้วน้ำตาแทบไหลเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน แม่ผู้ใจร้ายนะครับ แต่ห่วงความรู้สึกของตนเองห่วงแต่จะสร้างภาพให้เป็นครอบครัวอบอุ่นนะครับ แต่ไม่เคยแคร์ความรู้สึกของลูกสาวเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ไม่เอาแม่ไม่เอาหนูไม่เอานะครับฟังแล้วเศร้าใจจริงๆเลยนะครับเป็นแม่ประสาอะไร ไม่เข้าใจไม่ห่วงความรู้สึกของลูกเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเด็กคือผ้าขาวที่บริสุทธิ์นะครับ การที่จะให้เด็กยอมรับสิ่งหนึ่งสิ่งใดนั้นนะครับมันต้องให้เวลานะครับให้เป็นไปตามธรรมชาตินะครับให้เวลากับเด็ก ไม่ใช่ว่าจะมายัดเยียดพ่อใหม่ให้กับลูกสาวแบบนี้เลยนะครับมันไม่ดีขนาดตนเองนะครับนางบัวบานเอง ก็ยังไม่ยอมรับแม่เลี้ยงคนใหม่ของตนเองเลยนะครับ แล้วยังมีหน้ายัดเยียดให้ลูกสาวรับพ่อใหม่แบบนี้มันไม่ถูกต้องนะครับมันใจร้ายกับลูกเกินไปนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเห็นแล้วน้ำตาไหลนะครับสงสารพ่อของเด็กที่เห็นพฤติกรรมเหล่านี้ หวังว่าพ่อของเด็กคงจะพึ่งศาลได้นะครับการที่จะให้เด็กยอมรับนะครับมันต้องให้เวลา กับลูกนะครับ โดยที่การสร้างปฏิสัมพันธ์นะครับระหว่างพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงนี่นะครับมันจะต้องกับพ่อเลี้ยงจะต้องเข้าหาเด็กนะครับสร้างความคุ้นเคยกับเด็กเล่นกับเด็กทำกิจกรรมร่วมกับเด็กเป็นประจำนะครับทำให้เด็กรับรู้ถึงความรู้สึกนะครับที่เราดีกับเด็กนะครับเราดีกับเด็กเด็กเขาก็จะรู้สึก นะครับการสร้างปฏิสัมพันธ์ภายในครอบครัวระหว่างพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงนะครับมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ว่าเราควรให้เวลากับลูกให้เวลากับเด็กนะครับ จะต้องให้ลูกเนี่ยเขารู้สึกเองนะครับว่าผู้ใหญ่ดีกับเขา ทำกิจกรรมร่วมกับเด็ก ผู้ใหญ่ดีกับเด็กอย่างไรนะครับ เด็กเขาก็จะรู้เองโดยธรรมชาติของเขา เด็กคือผ้าขาวนะครับ เอฟ ซี ท่านหากผู้ใหญ่ดีกับเด็กนะครับอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วเด็กก็จะรับรู้ถึงความรู้สึกนั้นนะครับรู้สึกถึงความปลอดภัย แล้วเด็กก็จะเกิดการยอมรับไปโดยปริยายนะครับเป็นไปตามธรรมชาติไม่ใช่มาบังคับยัดเยียดแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เด็กเขาต่อต้านนะครับแสดงอาการต่อต้านอย่างชัดเจนเลยนะครับคือมันไวเกินอะนะครับเด็กยังไม่รับรู้ยังไม่ยอมรับอะไรเลยแต่มายัดเยียดให้เขาแบบนี้ เด็กจึงเกิดอาการต่อต้านแสดงออกทางกายชัดเจนทั้งสีหน้าแววตาไม่เอาแม่ไม่เอานะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเด็กเขายังไม่ยอมรับควรให้เวลากับลูก ในการยอมรับพ่อใหม่นะครับ มันต้องให้เวลากับเด็กนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านแต่แม่คนนี้ไม่แคร์ความรู้สึกของลูกเลยเอาแต่ความสุขของตนเองเป็นที่ตั้งนะครับ แล้วมาทำร้ายจิตใจของลูกนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน นางจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจหรือว่านางอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ เราไปอ่านคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันนะครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรที่ได้เห็นโพสต์นี้ของมาดามเลดี้พรทิพย์ณสวีเดนนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์แรกบอกว่าสงสารเด็กๆดูสายตาเด็กทั้งสองบ่มีความสุขครับนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำเพื่อตัวเองทั้งนั้นคอนเทนต์เป็นเหตุสังเกตได้ ได้ยอดดูได้ยอดคอมเมนต์ ได้เหรียญวิ่งได้เงินสุดยอดเลยรักลูกแบบใดน้อเท่าเอ้ยนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเด็กเขาไม่ได้สุขใจจะร่วมนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอีหลีนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเออหอบลูกหอบเต้าไปถ่ายนำเฮ็ดอย่างเนาะ เป็นวุ่นวุ่นวายวายอย่าสร้างภาพจนลืมความรู้สึกลูกนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าในคลิปน้องนาริตะยืนหมุนไปหมุนมามองหน้าแม่ถามแม่จะนั่งด้วย แม่บอกนั่งกับแม่ไม่ได้มันเต็ม และชี้ให้ไปนั่งกับซัน แฮชแท็กถ้าเป็นบอสบิ๊กบอสบิ๊กจะอุ้มลูกทั้งสองมานั่งที่ตักและโอบกอดไว้นะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสังเกตลายคลิปทำไมนางชอบยัดเยียดลูกสาวให้อยู่ใกล้ผู้ชายด้วยนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า คอยดูตอนโตเป็นสาวจะอยู่กันถึงวันไหนเนาะอยากรู้นะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตนะครับที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจของมาดามเลดี้พรทิพย์ณสวีเดนนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าประหนึ่งว่าจะทำให้ภาพออกมาเป็นครอบครัวสุขสันต์แต่คนดูมองแล้วเหมือนฝืนความรู้สึกลูกมากจนดูน่าสงสารน้องอ่ะนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผู้เป็นแม่สงสารลูกๆบ้างไหมมองกิริยาท่าทางลูกๆออกบ้างหรือเปล่านะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าวันเกิดพ่อบอกให้ลูกมาวันเกิดผัวใหม่พาลูกไปกีดกันพ่อทั้งที่พ่อส่งเสียเลี้ยงดูแถมรักลูกมากด้วยแถมคนที่นอกใจพ่อกลับเป็นแม่ให้นางทำเยอะๆค่ะคดีจะได้พลิกนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแม่จ้าปล่อยให้นางเฮ็ดไปโลดตอนนี้เพราะอาจจะเป็นหลักฐานเวลาขึ้นศาลวงเล็บถ้ามีการฟ้องร้องเรื่องลูกนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าฉันจะร้องไห้ไม่น่าเอาเด็กมาสร้างภาพปลอมๆนี้เลยนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าบังคับเด็กเพื่อให้ถูกใจผัวนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสังเกตไหมพักหลังแม่และป้าไม่ค่อยกล้าไลฟ์สดกับเด็กเพราะคำพูดของเด็กมันมันมาจากความรู้สึกของเด็กๆสงสารน้องๆนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเก็บคลิปไว้เยอะๆนะผอ.
พยบบ้านเสร็จยื่นฟ้องเอาลูกมาดูแลเลย สงสารเด็กยัดเยียดลูกให้ไปหาผัวใหม่ตลอดเวลามันบังคับจิตใจเด็กสงสารจับใจนะครับ อันนี้ก็เป็นความเห็นของชาวเน็ตนะครับที่เขาได้เห็นคลิปนี้กัน นะครับ ชาวเน็ตส่วนใหญ่แล้วเขาส่ายหน้าเขาสงสารเด็กๆนะครับที่แม่บังคับจิตใจของลูก โดยการยัดเยียดลูกให้กับพ่อใหม่นะครับทั้งๆที่เด็กยังไม่ยอมรับนะครับว่าเขาคือพ่อใหม่นะครับ มันต้องให้เวลากับลูกนะครับ มันต้องสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงนะครับ ในการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน ต้องให้เวลาเด็กในการยอมรับสิ่งนี้นะครับ ไม่ใช่มายัดเยียดแบบนี้นะครับ มันต้องใช้เวลาที่จะให้เด็กยอมรับเรานะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน